สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกาคุง Editor Channel นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ Happy Cell ในมินิเกม Build Battle นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ ฟิกคุงฟิกกิ้งนะ
ปีศาจ
ไม่มีไอเดียว่ะ ต้องเป็นสีแดงแน่นอนปีศาจ ซาตาน
แดงแมนยู
เดี๋ยว ขอไอเดียหน่อย Demon มันคืออะไรนะ
ปีศาจ
ปีศาจอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะเออ
สร้างยังไงก็ได้ให้มันเป็นปีศาจเนี่ยนะ
อ่ะฮะ
ชิบหายแล้วไง
คิดไม่ออกว่ะ
พี่คิดออกนะ แต่ว่าสร้างไม่
เออผมก็คิดออกอยู่นะแต่ว่าไม่รู้
แต่มันสร้างไม่รู้จะสร้างไงคิดไม่
<laughs> นั่นแหละ
แม่งคือมันคิดออกแต่ไม่รู้จะออกแบบไงดีอะ
เอาเป็นแบบ
เป็นตัวละครเหมือนสร้างแครอทเลยเอ้ย
basic basic ก่อนเลยแล้วกันนะ จริงๆอยากสร้างพิคโคโล <laughs> ยาก
ไฟ เดี๋ยว มันใส่ไฟยังไง ไฟนี่ทำยังไงให้เหมือนไฟดีวะ
ไฟ
ออเรนจ์นะ โอ้โอ้เดี๋ยว
แม่งเหมือนแมวยืนได้อะไรประมาณนั้น
ออเรนจ์
โอเรนโอเรน
ทำไงให้มันเหมือนไฟดีเนี่ย ช่างมันแล้วกัน ทำเป็นแนวกระต่ายเลยดีกว่า
โหเหมือนถือ <laughs> ใช่เลยว่ะ ใช่เลย
จริงเหรอ จริงๆเหรอ
นี่เท่หน่อย
โอเค ยื่นออกมาดีกว่าฟึบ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  โอเค ถ้าแค่ออกแบบนี้ก็หมดเวลาไปหลายนาทีละ
เฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะ
จะ2 นาทีแล้วเนี่ย
ปีศาจน่ารักชิบหาย
เออ ปีศาจจริงๆอะ ถ้าเราทำน่ารักอะ คนก็โหวตให้เรา ปีศาจบ้าอะไรของตูวะเนี่ย
โอ้ยตายตายตายชีวิตกู จบสิ้นแล้ว
ปีศาจมดป่าวะเนี่ย
<laughs> มันหนูเลย
เฮ้ยใส่เป็นหัวคนอื่นยังไงดีวะ ใครรู้วิธีทำบ้างนี่ไงเห็นละหัว Animal เอาเป็น เฮ้ย มีหัวอะไรที่มันเท่ๆบ้างอะ ออกซิเดียนแล้วกัน เหลือนาทีครึ่งนะครับโอ้โหจังหวะนี้ นะก็ถ้าสวยไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วยนะเราสร้างเล่นนะ สนุกสนุกนะไอ้ฟิกสร้างไหมเปล่า
อะ
โหแม่งดูกดแถบแล้วดูคนชื่อหนึ่งดิ55 53 53 18 5 2 7 6 4 8 แล้ว6 7 8
5315 2 18.78นี่ลาวาสิ นี่ต้องทำให้เดือดเดือดฮะ เราเหมือนอยู่ในโอ้รู้แล้วอะไรเด นี่โอ้โหเฮ้ยมันจะไหม้ปะวะ พ่อมึงฝนตกนี่ครับไม่เอาไม่เอา
เราพี่ก็ไม่รู้จะสร้างอะไรก็ ให้มันดูสวยก็พอละ
เน้น particle ดีกว่าผมอะ เน้นพวกแบบ ไหนเอา ชิปหายทำไมมันไม่ เอาเป็นอันนี้อะไรดี
ห้าผมวะ
เอานี่ดีกว่า ป๊อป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 เร็วเร็ว ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วครับ อะไรแค่นี้แหละ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยคนแรกด้วยจิ๋มหาย
เย็นนะครับ ตามเดิมตามเดิมตามเดิม เย็น
เฮ้ยใครโหวตซูเปอร์พูให้ผมนะ เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวเราโหวตเอ้ย อันนี้มันพุบจริงๆอ่ะมันคือตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้เอ้ยเอ้ยอันนี้สวยสวย
เอาอะไรดีโมลีนะ
โอเคพอ อืม
เจอผมนะ นั่นไง
<laughs>
นั่นไง
เจ้ามันบูวะเนี่ย
เจน legend legend
อัน legend legend ฟิกบวชให้พี่อะไรเนี่ย
ก็ legend ไง
โอเคจัดไป อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฟี้ยวว่ะเฮ้ย
เฮ้ยสวยมาก
โห legend อันนี้ต้องให้ของจริง เฮ้ยแต่มันสวยว่ะเนอะ
สวยจริงอะเนี่ยเฮ้ย
เออ
โอ้ไม่ชนะชัวร์เลย
เออ
ไอ้เช่นที่เอาไปแบบ ไงดี
เฮ้ยไอ้นี้ก็เจ๋งว่ะเฮ้ยแม่งสร้างกันสวยจังวะ
อีกแล้วกันไหม อะไรวะ
พี่กะว่า
นี่สวยวะ
จะถ่ายภาพคนที่ชนะแล้วกันของตัวเองแพ้ก็
อะไรอ่ะ โห งูป่ะ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กูไปเลย
ซูเปอร์พูดไปเลยไม่รู้เรื่อง
เย็ดน่ารักดี
S S K epic พอ
พูดพอ ก็ได้
มีแต่คนสร้างสวยๆ
นั่นไงกูว่าแล้ว
ที่สี่นะโอเคเราก็เดี๋ยวขอถ่ายแค่นึงก่อน
อ่า
โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับคำศัพท์ ในการสร้างบีเซอร์ครั้งนี้ก็คือคำว่า demon ครับคือสัตว์ประหลาดนะโอเคนะ ก็
ใช่
ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย